Overthinking.
คิดมาก
Sensitive.
อ่อนไหวง่าย
Multitasking.
ชอบทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน
Unconfident.
ไม่มีความมั่นใจ
Self-critical.
ชอบวิจารณ์ตัวเอง
Perfectionist.
ชอบความสมบูรณ์แบบ
Disorganized.
ไม่มีระเบียบ
Impulsive.
ชอบตัดสินใจอะไรเร็ว
Easily stressed.
เครียดง่าย
Impatient.
ไม่มีความอดทน
Persistent.
ดื้อดึง ดื้อรั้น
Lazy.
ขี้เกียจ
Mood swings.
อารมณ์แปรปรวน
Complain.
ต่อว่า บ่น
Grumpy.
หงุดหงิด
Wake up late.
ตื่นสาย
Sleep late.
นอนดึก
Gossip.
ซุบซิบนินทา
Shy.
อาย
Take advantage.
เอาเปรียบ
Procrastinate.
ผัดวันประกันพรุ่ง
Easily bored.
เบื่อง่าย
Never on time.
ไม่ตรงเวลา
Distracted.
ฟุ้งซ่าน
Greedy.
โลภมาก
Selfish.
เห็นแก่ตัว
Timidity.
ความขี้ขลาด
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ